ขอบคุณนะครับที่มาให้กำลังใจการทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรและสวนะครับ เรามาคัดค้านการ ผ่าน รัฐธรรมนูญฉบับไอลอว์ใช่ไหมครับ ก็ ผมก็คัดค้านเพราะว่ามันมีเรื่องของปฏิรูปสถาบันนะครับซึ่งสถาบันไม่ต้องปฏิรูปนะครับส่วนของการปฏิรูปกับอ้างว่าปฏิรูป ในรัฐธรรมนูญเป็นซ่อน ทำไมต้องให้ลูกครึ่ง อังกฤษ คนหนึ่งแม่เป็นอังกฤษ อีกคนเมียเป็นฝรั่งเศสมาร่างรัฐธรรมนูญให้คนไทยทั้งประเทศใช้เรายอมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอมนะครับ
ใช่ไม่ยอม
ก็เดี๋ยวเราสู้ด้วยกันนะครับ
สู้
ครับ รอยอมไหม ตอนนี้คนไทยมี60 กว่าล้านคน ทำไมน้อยลูกฝรั่ง เมียฝรั่ง มาร่างรัฐธรรมนูญให้คนไทยใช้ยอมไหม มันเป็นลูกครึ่งทั้งหมด คนไหนรักสถาบันบ้างยกมือ รักชาติคนไหนยกมือ ขอเสียงคนรักสถาบันหน่อยครับ ผมมาต่อสู้เพื่อไม่ให้รัฐธรรมนูญ ฉบับไอลอว์ ผ่านสภาวันนี้ผมจะลงมติ ไม่ให้ผ่าน ไม่ว่ามติพรรคเป็นอย่างไรแต่สสสิระจะไม่ให้รัฐธรรมนูญฉบับไอลอว์ผ่าน มีในว่ารัฐธรรมนูญฉบับไอลอว์ เป็นฉบับประชาชน ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม ประชาชนแค่ไม่กี่คนไปร่างรัฐธรรมนูญ แต่วันนี้ มันกลายเป็น รัฐธรรมนูญซึ่งมาจาก นายจรแม่เป็นคนอังกฤษ เป็นคนต่างชาติใช่ไหม เป็นลูกฝรั่งใช่ไหม ปิยบุตรมีเมียเป็นฝรั่งเศสใช่ไหม
แล้วมาส่วนตัวในนามหรือมายังไง
ชาวบ้านเขารวมตัวกันมา
มันหมายถึงตัวพี่อ่ะ
ส่วนตัว
ส่วนตัวเลย
ใช่ไหมพี่เป็นตัวแทนของเขต
อ๋อ
ครับตรงนี้คือ เขตอะไรนะ ไม่คนที่มานี่เขตหลักสี่กับรู้จักซึ่ง เขาเลือกเรามา คือทำไม เราต้องให้ลูกครึ่งมาร่างรัฐธรรมนูญให้คนไทยใช้อ่ะยอมไหมล่ะ ต้องไปปฏิรูปสถาบันทำไมอ่ะ
อ๋อได้ครับ ว่าทำไมวันนี้เราถึงต้อง บนรถเข้าไปไม่ได้ครับ
อย่ายอมให้